สบายดี สวัสดีครับผม Hello everyone. Welcome to Dirk channel again. I'm here at uh, ไกสอนอ่าพมวิหาร district, uh, Savannakhet province. I just about to walk around uh, the town of uh, Kaysone Phomvihan. Yeah. Before it's uh, Kaysone Phomvihan district, the old name is uh, Kanthaburi. Yeah, Kanthaburi. นครนอกเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อยู่เมืองไกสอนพมวิหารแขวงสะหวันนะเขตอ่าเมื่อก่อนเมืองไกสอนพมวิหารชื่อเก่าแม่นขันธบุรีนะครับเด้อขันธบุรีเนาะอันนี้ก็ข้าพเจ้าเห็นก็ค่ำๆหนึ่งแล้วสิเป็นตลาดน้อยๆขายเครื่องตามแคมทางเนาะขายเครื่องตามแคมทางก็มีหลายเนาะว้าวอันนี้ก็การสัญจรข้าพเจ้าจะจะพยายามย่างไปอ่าวัดอ่าใหญ่เนาะอยู่ที่เมืองน่ะอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตเนาะคือวัดอ่าไชยภูมิเนาะข้าพเจ้าก็ได้ขอแนะนำเล่าย่างไปทางนี้ แล้วข้าพเจ้าก็สิพยายามทะย่างไปแล้วก็สิเฮ็ดคลิปไปนำเนาะครับเนาะ Yeah, I just about to go to a Saiyaphum big temple in uh, Savannakhet province. I got some uh, information. I have to walk that way about three or four kilometers to get there. ก็จะว่าประมาณอ่าสามห้าสี่กิโลเมตรเนาะไปให้พุ่นเนาะแต่ข้าพเจ้าก็สิพยายามย่างเอาเพราะกระตังเอกไซไปนำเนาะครับเนาะอ่ะไปกันพี่น้องก่อนเราจะไปกันเราก็มาแวะเบิ่งตลาดขายเครื่องน้อยๆนี่ขายประเภทขนมว้าวโตแคมทางเด้อเด้ออันนี้อยู่บ้านหัวเมืองเนาะบ้านหัวเมืองอ่าว้าวนี่ก็ขายน้ำมกน้ำหวานอ่าเป็นตลาดน้อยๆเนาะที่อยู่แคมทาง <laughs> สบายดีสบายดีอ่าแม่ค้าว่าสบายดีว้าวเป็นของอยู่ของกินเป็นตลาดแลงว้าวสะหวันนะเขตกำลังจะคึกคืนนะพี่น้องเด้อกำลังจะคึกคืนว้าววันนี้ก็ขายปิ้งประเภทปิ้งต่างเนาะว้าวว้าว
ตามที่คุณหล่อสำรองไว้
ว้าว
ก็มีคนคุยอีกคนนึงอ่ะ
ไข่ลูกอันนี้นะสลี
สลี
ว้าว ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าจะลงขายนี่หมดเนาะ ว้าวอันนี้กำลังลงบักไม้ ว้าว อันนี้ก็ประเภทขนม ว้าว ขนมครกอันนี้ว้าว
โคกลงโคก
ขนมครก อันนี้ก็ปิ้งหูหมูว้าว ว้าว อ่ะไปกันต่อพี่น้อง ไปกันต่อข้างในเนาะ อันนี้ก็ เป็นอาคาร อาคารตามถนนทางเนาะเนาะว้าว เบื้องนั้นก็สิมีการขายคือกัน And this side uh, they sell some uh, grill too. Yeah. The chicken. Uh, the chicken. The chicken too. Yeah. Wow. I know they have uh, over here is uh, the village, the way go is uh, they have like uh, uh, หัวเมือง village, yeah, uh, Posai village, เวียงสวรรค์ village and uh, กวางแก้ว village, yeah, over here แล้วพี่น้องเนาะบ้านบ้านตามถนนตัวนี้สิมีเอ่อ บ้านหัวเมืองเนาะ แล้วก็ บ้านโพไซเนาะ แล้วก็บ้านเวียงสวรรค์ แล้วก็ บ้านกวางแก้ว ประมาณนี้เนาะตามข้อมูลให้มา เนาะ ก็จะแตกต่างหลายขนาดเด้อเปลี่ยนแปลงหลายเนาะ เปลี่ยนแปลงหลาย เอา เบิ่งเฮือนหลังนี้เนาะ เปลี่ยนแปลงหลายพี่น้องว้าวเฮือนหลังนี้ก็ใหญ่ ใหญ่ดี ก็ไปกันพี่น้องเนาะ ไปเลย อ๋อนี่ประเภทหลังคาตีนรถ เออ ว้าว ก็ประมาณนี้เด้อครับเด้ออืม ย่างไปต่อเนาะ ก็เห็นอาคาร เอ่อเห็นอาคารแล้วก็การสัญจรนี่เป็น เป็นอ่าทางไปทางมาเนาะ อ่า This is a two way traffic, yeah, two way traffic here.
ອັນນີ້ກໍເປັນຄານຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ອ່າ ຕ່າງໆເນາະ ເບິ່ງແລ້ວກໍເປັນຂອງຈີນເນາະ ຟ້ານັ້ນກໍມີ ມັນກໍເປັນຂາຍຮ້ານໝາກໄມ້ແນ່ເນາະ ທາງໃນກໍຂາຍເຄື່ອງຕ່າງໆ ອ່າ ປ່ຽນແປງຫຼາຍເດີ້ຂະນ້ອຍ ສະຫວັນນະເຂດນີ້ເນາະ ປ່ຽນແປງ ປ່ຽນແປງຫຼາຍ ຂ້າພະເຈົ້າມາແຕ່ດົນນານແລ້ວ ມາແຕ່ດົນນານແລ້ວເນາະ ວ້າວ ປະມານຈັກປີໄດ້ລະບຸ ຂ້າຈັບຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມານີ້ເນາະ ປ່ຽນແປງຫຼາຍ Too many change. I've been here long time ago, long time ago. ອັນນີ້ເປັນສາມແຍກຂະນ້ອຍເນາະ ສາມແຍກ ວ້າວ ໄປທາງນັ້ນກໍຊິໄປອ່າ ຕະຫຼາດອັນນ່າສະຫວັນໄຊເນາະ ແລ້ວກໍສະຖານສະຖານີລົດເມແຖວນັ້ນເນາະ ນີ້ມາແວ່ເຫັນຮ້ານຕັດຜົມເນາະ ຕັດຜົມສັ້ນຊາຍ ຜູ້ໃຫຍ່ຊາວພັນກີບ ເດັກນ້ອຍສິບຫ້າພັນກີບ ຊ່າງຄົນລາວ ວ້າວ ເນາະ What a haircut adult is a twenty thousand kip, the children is fifteen thousand kip. Uh, please congratulate yourself. กันยางมาเลยเนาะ จนมาฮอดอ่าวงเวียนอีกเนาะ ว้าว ตัวนี้สีปงเป็นวงเวียนอะไร ที่เป็นส่วนหยังเนาะ ข้าพเจ้าก็ยังบ่ฮู้ ก็สิไปลองอ่าไปเบิ่งต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ของหนูฮักพรหมสวรรค์เด้อเด้อ เออเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ This is a uh, uh, public garden of uh, หนูฮัก uh, พรหมสวรรค์ uh, he's a Lao uh, president, uh, communist, and now he passed away a long time. Yeah.